ค่ะ นี่คือ Honda e:N1 นะคะ รถไฟฟ้ารุ่นแรกของ Honda ที่ผลิตอยู่ในประเทศไทยนะคะ รถคันนี้ก็ โดนมาดูว่าตรงด้านหน้าเนี่ยของที่ชาร์จไฟฟ้าเขาจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ความสามารถแบตเตอรี่ของเขาจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม 68.8 กิโลวัตต์อาวนะคะ ซึ่งเราก็ของเขาก็จะอยู่ในส่วนนี้ที่จะชาร์จอยู่นี้ แล้วก็แรงม้าของเขาอยู่ที่ 204 แรงม้านะคะ แล้ววันนี้เราก็จะคันนี้เราก็จะไปขับกัน แล้วก็ที่เขาบอกไว้ก็คือวิ่งได้ถึง 500 กิโลเมตรนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเวลาเราชาร์จไฟแล้วเราจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรในการใช้จริงนะคะ ในเส้นทางที่เราจะใช้ในวันนี้ ติดตามกันได้เลยค่ะ ก็ขับจากกรุงเทพมาจนถึงนครนายกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ ก็มากับรถคันนี้แหละค่ะ Honda e:N1 รถไฟฟ้า 100% เลยนะคะ นี่ ก็มาดูว่าเราตอนนี้เรามาพูดถึงตัว รูปลักษณ์ของเขาก่อนดีกว่า คันนี้พอเห็นปุ๊บรู้เลยนะว่าเป็นรถไฟฟ้า <laughs> ดูอย่างกระจังหน้าของเขาเนี่ยเรียบเนียนเลยเป็นชิ้นเดียวกันเลยกระจังหน้า นะคะ แล้วก็ไอ้ตรงด้านล่างเนี่ยเขาก็ ตกแต่ง ไฟมีไฟตัดหมอกมีโครเมียมนะคะ แล้วก็ไอ้ที่เห็นนี่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ซึ่งเป็นระบบของเขา Honda Sensing ที่เขามีให้มาระบบไอ้เป็นระบบแบบเตือนการชนอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเขา ก็ให้มาครบทีเดียวนะคะ เรามาดูตัวชาร์จไฟของคันนี้นะคะ เนี่ยก็กดตรงนี้แล้วก็เปิดที่ชาร์จไฟ ตัวนี้ของเขาเนี่ย นี่มันต้องเปิดพร้อมกันแล้วถึงก็จะเปิดออกมาเขามีแบบDC แล้วก็ AC ระบบการชาร์จนะคะ ระบบ AC นี่ชาร์จบ้าน DC นี่ก็ชาร์จทั่วไปอะนะคะ ที่เขามีเนี่ย ความเร็วในการชาร์จความเร็วที่จะชาร์จอะ20 ถึง 80เนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณ 40 นาทีก็ไม่นานนะ ก็ถือว่าโอเคทีเดียว <laughs> นี่จะได้ยินเสียง มอเตอร์ของเขาหน่อยนะคะเพราะรถจอดอยู่ นี่เขาจะมีอย่างที่เห็นนี้ล้อแม็กเขาจะเป็นแม็กขนาด 18 นิ้ว ยางก็225 50 R18 ก็ถือว่ายาง ค่อนข้างดูสปอร์ตนิดนึงเพราะว่าไม่สูงมากนักนะ แล้วก็ด้านข้างของเขา ไอตัวนี้นะที่มันตกแต่งเป็นพิเศษนะ Honda Sensing เขาจะมีเพิ่มก็คือ Blind Spot นะคะที่เพิ่มขึ้นมา นี่ Honda ก็มี Blind Spot แล้วนะ กับรถไฟฟ้าด้วยรุ่นแรกเลย แล้วก็ข้างๆก็จะตกแต่ง เป็นแบบโครเมียม นะคะ เราก็ดูกัน แล้วก็มาดูรอบคันก่อนเนี่ย รถของเขาจะเป็นลักษณะของ SUV เราก็จะเห็นของเขาเนี่ยมันจะเป็นข้างล่างก็จะเป็นแบบ slope ลงมานะคล้ายๆออกเป็นลักษณะของรถเขาเรียกว่าพวกแฮชแบ็กหรือฟาสต์แบ็กนี่แหละนะเนี่ย ข้างหน้าแล้วก็ตรงด้านข้างขอบทั้งด้านหน้าด้านหลังตรงนี้ก็เป็นลักษณะ SUV เขาก็จะมีตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะ ทีนี้ รอบๆนี้ก็เหมือนกัน ตกแต่งเป็นแบบสีดำแล้วก็ช่วงนี้จะมีโครเมียม ดูออกมานี่ก็ ดูสวยทีเดียวนะและอีกจุดเด่นก็คือโลโก้ของเขาตอนนี้เห็นไหม Honda เป็นตัวโลโก้ Honda นี่ก็เห็นชัดเจนแล้วก็ตัวหนังสือนี่ก็ เป็นแบบใหม่เลยแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเห็น EN1 นะคะ ด้านหลังก็จะมี ที่ปัดน้ำฝนแล้วก็มี shark fin อยู่ข้างบน นะคะ แล้วก็ ไฟเขาก็จะเป็นไฟ LED ยังไงก็มาอยู่ด้านหลังของรถแล้วนะคะแล้วก็ไอ้ที่เราต้องใช้อยู่เป็นประจำก็คือต้องเปิดฝาท้ายอยู่ละก็มาดูนะว่าฝาท้ายของเขาเป็นยังไง เขาไม่มี kick sensor นะลองดู เป็นแบบธรรมดาฝาท้ายเป็นแบบธรรมดา แต่ก็ดู ความสูง155นะก็ไม่ต้องเขย่งนะเนี่ยเวลาปุ๊บก็ จับปิดได้เลยนะโอเคมาดูข้างหลังเขานิดนึง ข้างหน้านี้เขาจะมีโอ้ไฟเป็นแบบไฟ LED เลยแหละ เนาะ แล้วก็มาดูตีข้างในเขาไม่มียางอะไหล่นะ แต่เขามีชุดปะยาง ชุดปะยางฉุกเฉิน นี่ชุดปะยางฉุกเฉินเคยรีวิวไว้แล้วนะ ไปดูในคลิปเลยถึงจะไม่ใช่ของ Honda แต่เป็นทั่วๆไปอ่ะใช้ได้นะคะชุดปะยางฉุกเฉินมาดูนะคะที่เปิดประตูของเขานี่เขาจะเป็นแบบนี้เรียบเนียนเป็นชิ้นเดียวกันเลยเพราะว่ารถของเขาอย่างที่บอกอ่ะเพราะว่าเขาเป็นลักษณะของ เรื่องของแอโรไดนามิกนะ นี่จับตรงนี้ นี่ตรงนี้เขาจะตกแต่งโครเมียมคือรถโดยปกตินี้เราก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเพราะเราก็ใช้จริงเนาะอ่ะเข้ามาในรถของเขา วันนี้เราเดินทางมา จากกรุงเทพแอร์เย็นเนี่ยความเย็นของแอร์ยังมีอยู่เลย แล้วก็ที่นั่งแถวหลังของเขาเนี่ยเขามีช่องแอร์นะ เมื่อกี้บอกว่าแอร์ยังเย็นอยู่เลยขออภัยเรายังไม่ได้ดับเครื่อง <laughs> เนี่ยแอร์อุณหภูมิก็จากข้างหน้าแต่คนนั่งแถวหลังก็แอร์ก็เย็นนะ ที่นั่งของเขาไอ้ด้านหลังเขาจะมีเนี่ย ไฟตรงนี้เป็นไฟ LED และที่นั่งก็จะเป็นแบบวัสดุ เป็นหนังสังเคราะห์ ก็จะมีแถบขาวเนี่ย เดินได้เป็นด้วยแถบขาว ก็ดู เด่นดีอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมพูด เขามีช่องเสียบ USB ด้านหลังจะเป็นแบบ Type C นะ2จุดเลย แล้วก็อันนี้มี Ambient Light ด้วยนะเนี่ย Ambient Light สีจะเป็นสีน้ำเงินทั้งหน้าทั้งหลังเลยเป็น Ambient Light ทีนี้เรามาดูของที่พับของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ 60-40 นะ คือพับเข้ามาเนี่ยด้านนี้ 60-40 จับอ้าว อันนี้มีที่วางแก้วด้วย ทีนี้เราก็มาถึงด้านหน้าบ้างแล้วล่ะ รถคันนี้ที่นั่งของเขาด้านนี้ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะด้านคนขับเนี่ยจะปรับไฟฟ้าปรับเลื่อนไปหน้าหลังแล้วก็ปรับขึ้นลงได้ นะคะแต่ด้านผู้โดยสารนี่จะเป็นปรับมือนะคะ พวงมาลัยก็แบบ3ก้านก็ถือว่าพวงมาลัยของเขากระชับมือนะคะเนี่ยด้านนี้ทุกอย่างควบคุมเนี่ยก็อยู่ที่พวงมาลัย นะคะ แล้วก็จอของข้างหน้านี้ก็ ประมาณ 10.1 นิ้วนะคะ แล้วก็ <laughs> ที่ชอบก็คือจอตรงนี้นี่เห็นไหม จอด้านนี้ก็อยู่ 15.1 นะก็จะแบ่งออกเป็น3เป็นแบบ3ช่องเลย นะคะช่องบนนี้ก็จะเป็นเนี่ยเกี่ยวกับพวกโหมดการแสดง Navigator อะไรเนี่ยจะอยู่ด้านบน โหมดที่2แล้วก็จะเห็นว่าเป็นแอปทั้งหมดโทรศัพท์แล้วก็ ระบบส่งกำลังของรถอะว่าใช้ไปเท่าไหร่แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยก็เกี่ยวกับอุณหภูมิแอร์ก็แบ่งแยกกันไปจะได้แบบ เอาลองดูเนี่ยนะเกี่ยวกับแอร์ เราก็จะดูลดแอร์เพิ่มแอร์เนี่ยนะก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนอันที่2เห็นไหมระบบส่งกำลัง นี่จะดูว่าระบบอุ้ยแบตที่เหลือ จากกรุงเทพวิ่งมาที่นี่ตอนแรก 90% ยังเหลืออีก 61% นะคะได้ระยะทางอีก235 กิโล อ่ะถ้าจะหมุนกลับก็แตะง่าย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะบอกให้เนี่ยตัวเนี้ยถ้าเขาแบ่งออกเป็น3ขั้นตอนนี้จริงก็ใช้ง่ายนะคะแล้วก็สำหรับคนสายตายาว ตัวหนังสือใหญ่ดีจังเลยอะเห็นชัดเจนนะเวลาขับก็แตะไม่ต้องละสายตา ส่วนของเรื่องระบบเกียร์ นี่เขาจะมีเกียร์ P เกียร์ R N แล้วก็ D นะคะถ้าจะขับตอนนี้เราก็อยู่ที่เกียร์ P เนี่ยก็กด ก็จะขึ้นที่หน้าจอว่า P เนี่ยแต่ถ้าไม่งั้นเราก็กดเปิดถ้าจะเข้าก็อ่ะเนี่ย พออยู่เกียร์ P เนี่ยเราไม่ต้องกดออกเลยนะพอเข้า P เวลาจะขับก็กด D P ก็หายไปละแต่ตอนนี้เราจะจอดเราก็กดเกียร์ P และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าแต่เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราขับรถ ตัวธรรมดาหรือว่าตัวไฮบริดหรือว่าเป็นรถที่ใช้น้ำมันอะเพราะว่าตัว power start ของเขาเนี่ยดูแล้วมันก็คล้ายๆกันอะเวลาขึ้นมานะคะอารมณ์ความรู้สึกก็จะไม่แตกต่าง และนี่เขาก็มีตัวwireless charger มีช่องเสียบ USB A แล้วก็ C แล้วก็ไอตัว 12 โวลต์ตรงนี้ก็มีโอ้นี่จริงๆเขาก็ถือว่าเขาก็ให้มาครบนะ อันนี้มีช่องเก็บของ ที่วางแก้วก็2ช่อง มีเบรกโฮ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็กระจกแต่งหน้าก็มีทั้ง2อันเลยมีไฟ LED ด้วย เขาเรียกไฟ LED นะ แล้วก็เบาะข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยเขาก็เบาะเป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็มีเดินแถบเหมือนกัน และ อีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือว่าไอ้ที่เรานั่งเนี่ย เวลาเราคาดเบลต์เนี่ยเราสามารถที่จะปรับลงสูงต่ำได้นะทั้งด้านเนี่ยปรับขึ้นลงได้ก็ถือว่า ดีทีเดียว นะแล้วก็เขามีลำโพงวันนี้เรามาเครื่องเสียงเขาก็ดีนะมีลำโพง6ตัว ส่วนเรื่องแอร์นี่ก็เป็นแอร์เนี่ยแยกซ้ายขวาต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ปรับไปไม่แย่งกัน ส่วน ในเรื่องของการขับขี่ <coughs> เดี๋ยวเราค่อยมาคุยอีกทีหนึ่งว่าการขับขี่ของเขาเนี่ย เป็นยังไง ตอนนี้ก็ถึงคิวขับแล้วนะคะกับรถไฟฟ้าของ Honda คันนี้ค่ะ ขึ้นมาครั้งแรกนะคะก็ รถเนี่ยมาสตาร์ทเวลาสตาร์ทเพราะว่ารถเขาเป็นไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นปุ่มสตาร์ทก็เหมือนกับรถทั่วๆไปนั่นแหละเราก็รู้สึกว่ามันก็เงียบดีนะตอนที่สตาร์ทเนี่ย ก็ไอของส่วนเรื่องที่นั่ง เนี่ยเราก็ปรับที่นั่งเราก็เป็นปรับไฟฟ้าแต่ว่าอาศัยเป็นคนแบบตัวเตี้ยไงก็เลยต้องปรับขึ้นมาสูงหน่อยก็ดีนะเนี่ยปรับขึ้นมาแล้วก็ทัศนวิสัยต่างๆของเขาก็ดี ส่วนในเรื่องของการขับขี่เนี่ยเข้ามาพอขึ้นมาปุ๊บมีความรู้สึก feeling ในการขับขี่เนี่ยบอกว่าพวงมาลัย ไฟฟ้าแต่พวงมาลัยเขาเบานะ เบาแต่เบายังไงเบาแต่หนักแน่นหนักพวงมาลัยของเขาก็กระชับมือ แต่พวงมาลัยเนี่ยเขาจะเวลาเราขับเนี่ย ตอนที่เราช่วงแรกๆอ่ะอาจจะรู้สึกว่าพวงมาลัยเขาจะเบาไปนิดนึง แต่เวลาเราเหยียบคันเร่งอ่ะยิ่งขับไปเร็วเท่าไหร่พวงมาลัยก็ยิ่งหนึบหนับเนี่ยตามความเร็วก็ถือว่าพวงมาลัยของเขาก็กระชับมือนะให้ความมั่นใจค่ะส่วนคันเร่ง คันเร่งของเขาเนี่ยก็คือว่าตอนนี้คือเขามี 3 โหมดใช่ไหม Econ Normal แล้วก็Sport เมื่อกี้ก็ได้ใช้ทั้ง Econ แล้วก็ Normal แต่ถ้าตัว Sport นี่เหยียบปุ๊บจะไปเลย ตัวของ Econ เนี่ยตอนนี้ใช้ Econ อยู่ เวลาเหยียบเนี่ยคันเร่ง
อีก 500 เมตรเลี้ยวขวา
นี่จริงๆแล้วคันเร่งของเขาเนี่ยพอแตะปุ๊บก็วิ่งปื๊ดเลยนะเนี่ยต้องพยายาม เบาคันเร่งไว้ ไม่งั้นพุ่งปื๊ดเลยนะเพราะว่าแรงบิดก็เยอะนะ300รู้สึกจะประมาณ350หรือยังไงเนี่ยประมาณนี้ เรื่องของ คันเร่งนะ เวลาเหยียบปุ๊บ อัตราความเร็วนี้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ความ แรงบิดของเขาค่อนข้างสูง 310 นิวตันเมตรนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกอ่ะเพราะเขาเซตมาอย่างนี้นะ ก็เวลา ของเขาเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเราจะรู้สึกแบบ มันยังไงช่วงล่างมัน firm นะถึงเขาจะไม่ได้นิ่มนวลอ่ะแต่เขาก็ไม่ได้แข็งกระด้าง ขับแล้ว รู้สึกเป็นรถที่ขับสนุกนะทั้งที่ดูรถเป็นรถ SUV ที่จะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ความรู้สึกเนี่ยขับปุ๊บรู้สึก จะบอกว่าเขาเป็นรถสปอร์ตแต่ก็ไม่ได้คือความรู้สึกอะความรู้สึกว่าขับสนุกนะคะ ก็ อย่างที่เขาบอกว่ารถคันนี้เขาสามารถที่จะเซ็ตมาให้สำหรับ ทุกเพศทุกวัยในบ้านเนี่ยจะได้ขับได้สนุกนะฮะ ตอนนี้เราก็เท่าที่ตัวเองขับนะก็ถือว่าสนุกทีเดียวค่ะ และเขามีระบบความปลอดภัยที่ให้มาเนี่ยอย่างบางทีไปทับเส้นหรืออะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมี ไฟขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วก็ ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะอย่างเนี้ยเข้าข้างซ้ายเนี่ยไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเห็นไหมขึ้นละไฟเตือนแล้วก็จะดึงเราเข้าให้เข้าเลนค่ะก็ถือเป็นถือ Honda Sensing ที่เขาให้มานะคะ ส่วนไอ้เรื่องการควบคุมต่างๆเนี่ยหน้าจอนี้ชอบมากเลยใหญ่ดีที่เราได้พูดไปแล้วอะคือไม่ต้องละสายตาเลยมองสำหรับถ้าคนที่สายตายาวเนี่ยใส่แว่น <laughs> ก็คือมองเห็นชัดนะ ก็น่าจะถ้าพวกอายุ สายตายาวนี้ก็ต้องชอบ ค่ะรวมๆก็ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกน่าใช้ช่วงล่าง firm สนุกสนานค่ะขับแล้วก็ถ้ามาขับแล้วจะติดใจนะในเรื่องของเหยียบคันเร่งของเขาเนี่ยตอนนี้เรากำลังขับกลับกรุงเทพนะแบตเตอรี่เหลืออยู่ 53% ยังได้ระยะทางอยู่อีก 203 กิโลเมตร นะคะเดี๋ยวเรากลับไปถึงที่ กรุงเทพแล้วเดี๋ยวไอ้ช่วงนั้นเดี๋ยวเรามาจะบอกอีกทีนะว่าตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่ นะคะ คันนี้ เขาเนี่ยเป็นรถที่เขาไม่ขายนะเนี่ยเราได้มาขับ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยก็สนใจ แต่รถไฟฟ้าคันนี้เขาไม่ขาย เขาให้สำหรับขับเช่าเรียกว่าเช่าขับอะนะคะโดยที่มีบริษัทเรียกว่าเป็นบริษัทที่เขามารับผิดชอบด้านนี้เป็นพวกโบรกเกอร์มั้งก็อยู่ประมาณ 12 บริษัทยังไงเนี่ยถ้าสนใจก็ต้องติดต่อไปที่นั่นเลยนะคะแล้วเงื่อนไขก็อยู่ที่แต่ละที่ แต่ที่เขาบอกมาก็คือว่าต้องเช่าอย่างต่ำ 48 เดือน เดือนละ 29,000 บาทนะคะแต่ถ้าเราเช่าระยะยาวเนี่ยก็คงจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้นะคะส่วนในเรื่องของการเช่าขับเนี่ย ที่จะบอกว่าก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่า ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยคนที่ขับนี่ก็ขับอย่างเดียว เพราะว่าในเรื่องของการรับประกันการบริการหลังการขายทุกๆอย่างเลยบริษัทที่เขา ให้เราเช่าขับเนี่ยเขาจะต้องรับผิดชอบเราก็ขับอย่างเดียว นะอันนั้นก็เป็นข้อดีแล้วก็ถ้าเป็นอย่างพวกองค์กรอะไรพวกเนี้ยก็ถือว่า รถเนี่ยก็เท่ากับว่าเขาเรียกว่านะ สู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนแล้วก็คือช่วยลดมลพิษ แล้วก็ในส่วนของรถไฟฟ้าก็ถือว่าอันนี้จะในเรื่องของทั้งเรื่องของลดมลพิษแล้วก็เป็นรถที่น่าสนใจมากคันหนึ่ง
ระยะทางที่วิ่งไปทั้งหมดนี้ 237.9 กิโล เมื่อเช้าแบตเตอรี่เหลืออยู่ 90% แต่ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 30% แล้วยังวิ่งได้อีก 116 กิโล
กลับมาถึงแล้วนะคะที่กรุงเทพมาที่บริษัท Honda Automobile นะคะ กับรถคันนี้ค่ะ EN1 ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าคันแรกของ Honda ที่ผลิตในเมืองไทยนะคะกับระยะทางที่เราวิ่งไปนะคะก็ที่อยู่หน้าจอนี้ก็ 237.9 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งตอนที่เราเดินทางไปเนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 90% นะคะ พอมาถึงจุดหมายตอนนี้แบตเตอรี่อยู่เหลืออยู่ 30% และยังวิ่งได้อีก 115 กิโลเมตร ก็ถือว่าประหยัดทีเดียวนะคะ กับการเดินทางในครั้งนี้การได้ขับขี่คันนี้เป็นรถที่ขับสนุกจริงๆนะคะคล่องตัว แล้วก็ลองมาดูเพียงแต่ว่าเสียดายที่เขาไม่ได้ขาย
ให้เช่าขับอย่างเดียวค่ะ